สวัสดีค่ะ大家好ตอนนี้นะคะชุตี้อยู่ที่ฟาร์มแกะชิงจิ้งค่ะ และที่เราเห็นข้างหลังนี้นะคะก็คือลูกแกะค่ะ ที่นี่นะคะก็จะเป็นฟาร์มแกะที่ใหญ่มากนะคะแล้วก็จะมีส่วนของแกะที่เป็นตัวเต็มวัยแล้ว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเฉพาะลูกแกะนะคะ ดูสิคะหน้าตาของมันน่ารักบ้องแมวมากนี่ก็มีการให้อาหารแกะได้ด้วยนะคะ
อ้าว
แบ๊
แชมป์แชมป์ยุ้ยเอาไหม
แม่ นะคะนี่คือเสียงของลูกแกะนะคะ
เสียงของ ไม่ใช่เสียงของพิธีกรเหรอครับ
น่ารักไหม ในที่สุดนะคะเราก็สามารถมาเห็นแกะได้ไม่จำเป็นต้องไปถึงนิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียนะคะ
อ่ะเอายังเอายัง
เราได้มาที่ไต้หวันแห่งนี้ก็มีแกะด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ที่ฟาร์มแกะชิงจิ้งนะคะ ในจังหวัดหนันโถเมืองผูหลีนะคะ ใครที่อยากจะมาชมธรรมชาติแล้วก็มาชมสัตว์นะคะ ก็สามารถมาได้ที่ฟาร์มแกะชิงจิ้งค่ะ
ให้ตัวนี้ดีกว่า
บ๊ายบาย
พรีเซนเตอร์